นู่น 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 ไม่ใช่ นี่ กูดนี่นี่ดูมือนะ นี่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  โอ๊ยกูเครียดกระล้านกูเองอะ
กดนี่กดกด กด กด โน่นโน่น มันก็ไม่มองเลย
เหี้ย
พอ
บอกนี่นี่มันมองเหรออะไรนะ
พอละเล่นกูบอกกูเล่นดีกว่า
หันไปหันมาคอหักอีก
เออเล่นดี
นี่บอกว่าไอ้โรคอะไรนะ อ่า อ่าเอสวี
อาร์ เอส วี
หาง
เออ
อืม
ง่วง
ว่าเด็กตายไปแล้วคนหนึ่ง
หางง่วงอะ
อ่ะง่วงก็ไม่นอน
นอนดีกว่า
เออเอานอนตรงนั้นเลย
แล้วเถอะแม่มึงซักผ้า
แม่มึงหรือยายมึง
เอ้ยวันนี้วันเสาร์เอ้ยพรุ่งนี้วันอาทิตย์ไหม
ดูน้องเล่นใหญ่เลย ที่จริงมันก็ไม่มืดหรอกนะย่าแต่ว่าอากาศ
อากาศอันนี้มันเข้าหน้าหนาวแล้ว
อืม
นี่ประมาณห้าโมงนะ
หนูไปอะทำงานอะเมื่อเช้าโอ้โหโคตรหนาวอะ
โอ้ยพี่ภูมินอนสบายจังวะ
เพราะเธอคือคนสุดท้ายตอนเดียแรกที่ได้เยอะ
มันต้องไปกระวนกระวายมันนะขนาดลูกมันเองมันยังไม่กระตือรือร้นเลยอะไรกับมัน